โอ้พอน้ำนิ่งแล้วแบบว่าพายง่ายมากเลยอะทุกคน จะถ่ายให้เอ้นี่ลูกลูกจากใช่ไหมเนี่ย เขาเรียกลูกอะไรลูกลานเหรอ โอ้สวยจังเลยทุกคน ดูสิเป็นอุโมงค์เลยอะ เมื่อกี้ก็ลืมถามนะทุกคนว่าไอ้ต้นไอ้ลูกเนี้ยเขาเรียกลูกอะไร ลูกจากลูก อะไรลูกลานลูกลูกอะไรไม่แน่ใจ ดูเต็มไปหมดเลย คือจริงๆมาแบบว่าเวลาวันหยุดอะเราไม่ต้องไปเที่ยวไกลกรุงเทพนะทุกคนเรามาพักแบบนี้บ้างก็ดีเหมือนกัน มา โฮมสเตย์มาวิถีชุมชนไม่ได้ไกลจากกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ได้ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปช่วยเขาก่อน อ๋อ thank you ร่มรื่นสงบมากทุกคน ฮึบอ่า เดี๋ยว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  โอ้โอ้โอ้อ๋อเราก็จะหมุนเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มือ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่ง โอ้ย